สวัสดีครับ มาเจอกันครับวันนี้ก็ มี ตัวเริ่มต้นนะครับถือว่าเป็นตัวเริ่มต้น ของหน้าไม้ ของผมเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น งานไม้สักนะครับท้ายนี่ก็เป็นไม้สัก เหมือนเดิมนะครับ ชุดบนก็จะเป็นชุดบน120นะครับผมชัก75ปลายก็จะอยู่ประมาณ30นะครับ ปลายอยู่30ปีกเหล็กครับตัวนี้นะครับเป็นปีกเหล็ก ก็จะ สำหรับการใช้งานนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก 10-15 เมตรนะครับ 10-15 เมตรนะครับการใช้งานนะ การใช้งานตัวนี้ก็ ถ้าเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับ ตัว 2,000 2,200 2,000 2,300นะครับ2,300ของผมนะครับผม อย่างที่ผมขายเมื่อก่อน ความแตกต่างก็คือจะลดนะครับลดสเปคของปีกลงมานะครับ สมมุติว่าพี่เอาไปเนี่ยพี่ไปเปลี่ยนปีกอลูมิเนียมนะครับความ อัตราการยิงก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้นหมายถึงว่าการขึ้นยางนะครับขึ้นยางก็จะชัวร์กว่า ขึ้นยางชัวร์กว่าคือแข็งแรงกว่านี้นะครับแต่ว่าในระยะ 10-15 เมตรนะครับ ขนาดนี้ก็เพียงพอครับผมนะครับผม เพราะว่าตัวรางเนี่ยผม ทำเป็นเอาไว้ อัปเกรดอยู่แล้วนะครับผมเลือกใช้รางชนิดนี้นะครับ เพราะว่าไม่อยากใช้รางยัดไม้นะครับรางยัดไม้ประสิทธิภาพมัน ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย พี่สามารถเพิ่มได้ถ้าอยากแรงโดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่ ทั้งลำเปลี่ยนแค่ปีก ความแข็งแรงก็เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ อยู่ในระดับที่ผมแจ้งไปนะครับ 10-15 เมตรสบายๆครับนะ ก็จะเป็นงานไม้สักนะครับเหมือนตัวที่ผมขายราคา 2,500 ประมาณนี้เลยครับเปลี่ยนแค่ปีกฮะจริงๆครับเปลี่ยนแค่ปีกนั่นแหละครับ ลดต้นทุนลงมานะครับผม นี่งานไม้สักนะครับ ไม้สักก็มันไม่ใช่ไม้สักที่ผุๆพังๆนะครับก็เป็นไม้สัก เกรดเหมือนกันครับเป็นไม้สักเกรด คัดเดียวกันกับที่ทำท้ายราคา 2,700 นั่นแหละครับ นะจะเป็นงานไกเซฟนะครับสแตนเลส ลูกดอกก็ใส่ได้ถึง5 มิลนะครับ ปีกเหล็ก ปัญหาของปีกเหล็กนะครับที่เจอนะครับผมอันนี้จากส่วนตัวนะครับผมไม่ได้ ไปดูใครนะจากส่วนตัวก็คือว่า ถ้าเรายึด จุดเนี้ย ไม่ดีนะครับ เหล็กเนี่ยมันจะกินมันจะชอบกินเกลียวนะครับเวลาคล้ายๆกับว่ามันคมมันค่อนข้างที่จะมีความคม เวลามันไปโดน ตัวน็อตนะครับมันก็เลย มันเหมือนมันจะกัดเกลียวนะครับทำให้ปีกหลวมง่ายนะแต่ตัวนี้ผมก็ ทำเพิ่มนะครับก็คือนี่ ผมทำน็อตสกรู ซ้ายขวานะครับตัวเล็ก นะเป็นน็อตยาวนะครับยิงนี่ทะลุขึ้นมาถึงนี่เลยครับทะลุขึ้นมาถึงประมาณเนี้ย ประมาณหลังคาตรงนี้เลยนะครับ นะ มาแตะตรงนี้เลยนะครับผม เพราะว่าปลายปีกเนี่ยปลายรางเนี่ยมันจะมีโค้งๆนะครับมันจะมีโค้งๆอยู่นะ ผมก็ทำขึ้นมาถึงนี่เลย เพื่อความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยและการใช้งานที่ยาวนานขึ้นครับ ปกติมันก็จะมีน็อต2ตัวนะครับผมแต่ก็ นะ เป็นช่างครับอะไรที่มันไม่ดีมัน มีปัญหาที่จะแก้ได้ ก็ต้องแก้ให้ฮะ ผมก็เจาะไปเลยนะครับ เป็นน็อต4ตัว นี่ใช้งานจริงๆเลยนะครับผมน็อต4ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะคมนะครับกับเหล็กนะเหล็กนี่มันกัดนะครับกัดเกลียวกัดอะไรนะครับ เวลาขึ้นยางบ่อยๆอาจจะหลวมได้นะครับผม ก็ทำไปให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงครับถ้ายึดแน่นๆแน่นแน่นอนครับ ไม่มีปัญหา ส่วนการยิงนะครับก็อยู่ประมาณสัก 10-15 เมตรอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมสำหรับการ ใช้งาน 10-15 เมตร สำหรับปีกเหล็กถ้าพี่อยากได้สัก 10-15 เมตรหรือว่าไกลๆกว่านั้นขึ้นยางแข็งกว่านั้นนะครับก็เปลี่ยนปีกใหม่ซะ เป็นใส่สัก ปีกโรลเลอร์หรือปีก55ปีก50ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย ค่าตัวก็อยู่ที่ 1,700 นะครับเนี่ยชุดพร้อมยิงนะครับ ชุดพร้อมยิงมีกระบอกมีสายมียางนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ราคาโอน 1,700 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางก็บวก150 บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นจับขวา นิ้วสอดนะครับ ก็ราคา 1,700 แต่ก็ ทำนิ้วสอดเหมือนกันนะครับ มาตรฐานเดียวกันนั่นแหละครับเปลี่ยนปีกอย่างเดียวนะครับอย่างที่ผมแจ้งไป สำหรับการใช้งานก็ เน้นไปทาง เป็นบ่อของตัวเองครับหรือว่าคลองเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าการใช้งานแบบนั้นก็ สบายครับจริงๆ สบายมากครับ รับได้ก็ประมาณสัก2คู่ก็ได้นะครับเพราะยางมันหย่อนนะครับนี่สังเกตดูว่า ระยะชักเนี่ยมันจะ75แต่การใช้งานจริงๆมันไม่ถึงนะครับเนี่ย การดึงเขาจะวัดจากตรงนี้นะครับ ก็วัดจากตรงเนี้ย นะ มาถึงเนี่ยลูกดอกเนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ถึง75นะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่2คู่มันก็ไม่มีปัญหานะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ดึงจากตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ดึงจากตรงนี้เป็นการขึ้นยางที่ตามแรงนะครับก็มัน ใส่2คู่ก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วมันไม่แรงสำหรับรางนะครับรางเนี่ยรับไหวแน่นอนผมรับประกันว่ารางนะครับรางเนี่ยรับไหวแต่ที่จะรับไม่ไหวก็คือปีกนะครับ ปีกสำหรับ ใส่แบบยาง15มิลอะไรอย่างนี้นะครับผม ปีกมันจะรับไม่ไหวนะครับ ถึงมันรับไหวมันก็อันตรายครับผมก็อย่าไปลองเล่นไปเลยครับถ้าจะเอา ยิงขนาดนั้นก็ไปเล่นราคาดีๆดีกว่านะครับผมก็แนะนำไว้ ก็ประมาณนี้ครับ 10-15 เมตรนะครับกับระยะนี้ เดี๋ยวผมมาลองให้ดูครับผมนะผมมาลองให้ดูครับ สวัสดีครับ มาครับทดสอบ ตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวเริ่มต้นใช้งาน 10-15 เมตรนะครับ เป็นราง120นะครับชัก75รางอลูมิเนียมแข็งนะครับ ปีกเหล็กนะครับผมปีกเหล็ก ก็เพื่อนะครับ สาเหตุที่ใช้ก็ ใช้รางแข็งไปเลยนะครับใช้รางเนี่ยของดีไปเลยนะครับส่วนเรื่องปีกเนี่ยเดี๋ยว ถ้าลูกค้าอยาก อัปเกรดเราไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเราไม่ต้องมาซื้อปืนใหม่ แล้วก็ซื้อปีกใหม่มาใส่ได้เลยครับอลูมิเนียมอันนี้ก็ใช้งานประมาณสัก 10-15 เมตรครับ ปีก40 เซน
เนี่ยถือบัตรกูก็ได้หนาก็ดี
เป็นยาง14 มิลนะครับตัด14 มิลตัด16อันนี้ผมก็จะร้อยเชือกจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ เพราะว่า ลดให้ยางมันกดนะครับให้ยางมันกด เราดึงมานะครับเราดึงมาเนี่ยยางมันจะเฉียงลงด้านล่างนะครับมันจะกดลูกดอกไว้นะครับ สองคู่เลยครับ14ตัด16 มิล14ตัด16 เซนครับผมนะครับปีก40 เซนครับ นิ้วสอดจับขวา ตรงนี้ แต่ว่าผมยิงซ้ายนะครับผมจะมาลองซ้าย ก็ขึ้นยาง ระยะ10 เมตรครับ นี่ครับขึ้นยาง2คู่ครับ สามารถใส่ได้2คู่ครับ ลองดูครับระยะ10 เมตร ไปแล้วครับผม เสียงดังฟังชัดครับ แรงนะครับแรงแน่ๆอยู่กับผมนี่ น็อต4ตัวครับ ใต้ปีกเสริมมา2ครับเสริมมา2ราคา 1,700 ครับผมบอกเลยว่า คุ้มครับผมนี่ นะครับ2นิ้วครับเป้าก็2นิ้ว ความสูงนะครับ2นิ้ว ความกว้างก็น่าจะประมาณนิ้วครึ่งนะครับ สูง2สำหรับการใช้งานนะครับก็อยู่ประมาณ10ถึง15 เมตรนะครับอย่างที่ผมบอกไป นะครับเพื่อ เป็นสเปคที่สามารถอัปเกรดได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อปืนใหม่นะครับไม่ต้องเสีย เงินซื้อปืนใหม่เลยนะครับผม ไม้สักก็ได้ไปแล้วนะครับรางชุดบนนะครับ120ชัก75โต22มิลสูง25มิลก็เป็นมาตรฐานแล้วนะครับ ส่วน ปีกนะครับเป็นเหล็กนะครับใช้เป็นเหล็กทำ เหล็กหนา3มิลก็ ถ้าต้องการที่จะให้มัน อัพยางประมาณสัก10ถึง15มิลนะครับ15มิลขึ้นไปอาจจะต้องเพิ่มปีกให้มันแน่นหนากว่านี้หนากว่านี้นะครับ ก็มันอาจจะใส่ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ลองแล้วก็เลยไม่แนะนำนะครับ อะไรที่ไม่ได้ลองผมก็จะไม่ได้แนะนำไปนะครับ อันนี้ก็ไปลองเองเพราะว่าเผื่อแนะนำไปใส่ใหญ่ๆใส่2คู่ใส่3คู่ไปมันเกิดอุบัติเหตุมานะครับ มันยากก็ผมจะเอาตามที่มัน พอเหมาะ พอควรนะครับสำหรับตัวปีก มันรับได้ขนาดนี้ผมก็คิดว่ามันเอาขนาดนี้นะครับยิง10 เมตร15 เมตรก็โอเคแล้วครับนะราคา 1,700 ครับ เก็บเงินปลายทางก็บวก150 บาทนะครับโอนเงินส่งฟรีครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับท้ายไม้สัก โอเคครับ สนใจนะครับ062นะครับ9872011นะครับ062 987 2011นะครับผม ก็ทักถามเข้ามาได้ครับหรือโทรสอบถามได้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ